สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับครูชัยอีกแล้วนะครับ เป็นเทคนิคการบวกและการลบเศษส่วนนะครับ พื้นฐานของเด็กประถมปลายนะครับป.4 ป.5 ป.6 เข้ามาเรียนด้วยกันเลยนะครับ ไปพบกับการบวกกันเลยครับทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาดูแบบฝึกหัดที่ 6.13 นะครับ เป็นการหาผลบวก เศษส่วนนะครับ ข้อที่ 1 นี้นะครับ เศษ6ส่วน9บวกกับเศษ1ส่วน3นะครับ กรณีนี้ให้เราสังเกตตัวส่วนก่อนนะครับ ว่ามันไม่เท่ากันแล้วเราต้องมาคิดว่าจะทำให้เท่ากันได้ยังไงนะครับ กรณีนี้แนะนำให้ใช้การคูณนะครับ คูณเศษ1ส่วน3ด้วยอะไรครับที่จะทำให้เท่ากับ9ก็คือคูณด้วย3ทั้งเศษและส่วนนั่นเองนะครับ เมื่อคูณด้วย3ทั้งเศษและส่วนก็จะได้เท่ากับ6ส่วน9นะครับ ยังคงไว้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวหลังจะเปลี่ยนไปแล้วทีนี้1คูณ3ได้3แล้วก็3คูณ3เป็น9จะกลายเป็น6ส่วน9บวก3ส่วน9ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราเอาตัวเศษมาบวกกันได้เลยครับ6บวก3เป็น9ตัวส่วนไม่ต้องเอามาบวกนะครับให้ยังเป็น9เหมือนเดิม9ส่วน9มีค่าเท่ากับ1นะครับ ตอบได้แล้วไปดูข้อ2ต่อเลยนะครับ สำหรับข้อ2ก็เหมือนกันนะครับ7ส่วน24บวกกับ7ส่วน8ตัวส่วนไม่เท่ากันอย่าเพิ่งบวกกันนะครับให้เราหาตัวเลขที่มาคูณตัวส่วน ที่น้อยกว่านะครับให้มันเท่ากันนะครับ8คูณอะไรได้24นะครับก็จะเป็น8คูณ3เป็น24นะครับ เราก็คูณ3ทั้งเศษและส่วนนะครับ ก็จะได้รูปใหม่เป็น7ส่วน24บวกกับ7คูณ3เป็น21ตัวส่วน8 3 24ตัวส่วนเท่ากันเรียบร้อย เอาตัวเศษบวกกันเลยครับ7บวก21เป็น28นะครับ24ไม่บวกกันนะครับยกมาเลยเป็น24ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำครับทุกคน สูตรคูณที่มี24และ28อยู่ในแม่เดียวกันนะครับอย่างเช่น แม่6เนาะ เอาแม่4นะครับ4 6 24แล้วก็4 7 28อย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็จะได้เป็นเศษ7ส่วน6นะครับ โอเค ไปดูข้อ3ต่อเลยนะครับ ข้อที่3 12ส่วน16บวกกับ21ส่วน4ตัวส่วนไม่เท่ากันทำให้ตัวส่วนเท่ากันครับ ตัวหน้ายังตัวตั้งยังคงเดิมอยู่นะครับ ตัวหลัง 21 ส่วน 4 ตัวส่วนเป็น 4 4 คูณอะไรได้ 16 ก็คือ 4 คูณ 4 เอามาคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ ก็จะได้รูปใหม่ เป็น 12 ส่วน 6 นะครับ บวกกับ 21 คูณ 4 2 4 1 เป็น 4 4 2 เป็น 8 ส่วนด้วย 16 นะครับ บวกกันก็จะได้เป็น เท่าไหร่ดีครับเนี่ย 96 ส่วน 16 อันนี้คงเขียนผิดนะครับ ลืมเขียนเลข 1 96 ส่วน 16 ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้โดย 16 คูณ 1 เป็น 16 16 คูณ 6 เป็น 96 นะครับ ก็จะเป็น 6 ส่วน 1 เราก็เขียนแค่ 6 อย่างนี้นะครับ ต่อไปไปดูข้อ 4 เลยนะครับ เศษ 4 ส่วน 9 บวกกับ 5 นะครับ ซึ่งในโจทย์เนี่ย 5 เป็นจำนวนนับ จำนวนนับทุกจำนวนจะมีส่วนเป็น 1 เพราะฉะนั้นเราจะเขียนได้เลยว่าตัวส่วนเป็น 1 นะครับ จากนั้น หาอะไรมาคูณ 1 แล้วจะได้ตัวส่วนเป็น 9 ก็คือ 9 นั่นเองนะครับ เพราะ 9 คูณ 1 เป็น 9 เอามาคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ ตัวหน้าตัวตั้งก็ยังคงเดิมอยู่นะครับ 4 5 คูณ 9 เป็น 45 นะครับ แล้วก็ 1 คูณ 9 เป็น 9 บวกกันไปครับ 4 บวก 45 ก็จะเป็น 49 ส่วนด้วย 9 ครับ ไม่สามารถตัดทอนได้แล้วก็ตอบตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับการบวก
เป็นยังไงบ้างครับกับการบวกนะครับ ง่ายใช่ไหมล่ะนะครับ ถ้าอยากเก่งคณิตศาสตร์นะครับ อย่าขี้เกียจนะครับ หวังว่าทุกคนจะ happy กับการเรียนคณิตศาสตร์มากขึ้นนะครับ แล้วเจอกับครูชัยในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ